เตรียมตัว เอาคือไปหากันดีแท้
ยายแปรหนึ่งแล้วนะยายเลื่อนหนึ่งเท่า โอ้สิทธิ์พี่นำแล้วโอ้
อ๋อแล่นไปหาหยังก็สิทธิ์พี่พุ่น
โอ้สิทธิ์พี่เข้าเอาเข้าเอานะสิน้อง ไม่ธรรมดา โอ้สิทธิ์น้องมาติดติด โอ้
โอ้ โอ้
ตามเข้ามาโอ้ตามไปหาเพื่อน
โอ้ ตำ เข้าไปค่ะ
เออเราได้หลายแล้วเราเพื่อแพ้ข่อยนำ
ตำแตก ตำออก ตำออก
<laughs> ตำไปหยังตำออกหยังคือมาตำเข่ารู้
เด้งก็ได้นะคะถ้าตำไม่ได้เด้งได้นะแล้วแต่นะ
ตึ้ง
อย่าเด้งแรงมันจะกลายค่อยๆ
ตึ้งค่ะ ตึ้ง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 ค่อยๆนะคะตึ้งตึ้งค่ะ โอ้ยตำเข้าไปอีกแล้ว จอดหน่อยสิเธอ ตำเอ้า
ตำไปหายายแปรอีกแล้ว
<laughs> ไปเข้าของเขา
ขอบคุณเด้อค่ะ
ทำไมไปเข้าของแปร ของตัวเองนี้
ข้างหน้าพุ่นบ่ได้เลยข่อย
คือกันล่ะ
จบ
ต้องเด้งอย่าง
เธอ
เกม
เดียวค่ะถูกต้องต้องเด้งอย่างเดียว หาลูกฟุกอย่างเดียวจ้ะ
โดดไปเลยลูกโอ้ยจะไปเข้าของไม่แปร <laughs> เข้าของไม่แปรแล้ว
เออเข้าไปโลดเออ
ข้างหน้าว่างเยอะเลยนะ
พูดแล้วค่ะว่ามันว่างเยอะ
อุ้ย
ต้องให้มันเด้งไกลๆแล้วโดดใส่ค่ะไม่ใช่ว่าให้มันเด้งตรงหน้า
ไป เอาก็ไปขึ้นขี่ข้อเขาสั้น
โอ้ ขี่ก็ได้นะ
เหรอโอ้ขี่ก็ได้ เข้ายังไงก็ได้ขอแต่ให้มันเข้าโอ้
ขี่เด้อบ่แม่นขี้เด้
ดีจังเลย ตำเลยลูกตำโอ้ยตำอะไร
มาเรื่อยๆเลยจ้าตอนนี้เวลาก็ไปเรื่อยๆอยู่นะ เรื่อยๆจะมาเรื่อยๆ
<laughs> โอ้ย
มาเรื่อยๆจ้า โอ้ยายแปรคือเทิดกันดีแท้
พี่เทิร์นได้หรือเปล่าสิทธิ์น้องเทิร์นเยอะแล้วนั่นน่ะ
หาจังหวะให้ได้ค่ะหาจังหวะให้ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถ้าแรงมันจะไม่อันนี้นะคะเอานุ่มๆเบาๆแต่ว่าให้มันโด่งๆนะคะถ้ามันไปตามเฉยๆไม่ได้นะมันต้องโดดด้วย โอเคมามาดีดี ให้น้องโดดขึ้นมาเหมือนยายแปรยายแปรได้เยอะเลย หาที่ให้เจอ มันก็จะง่าย
ว้าว ว้าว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  ห่วย เธอขึ้นไปแล้วเธอจะลงมาทำไม หัวกรรมการเด้อ
หัวกรรมการจะมาไกล
บ่แม่นหัวข่อยเด้อ
อย่านะคะกรุณาหลีกนะคะ เผื่อว่าตามองไม่เห็นค่ะ
แม่นมองเห็นกระเถือก
จะได้ไม่เจ็บปวดนะคะ โอ้ขึ้นไปเลยลูกขึ้นขี้ข้อเขาเลย ขึ้น
โอ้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 ย
พาดคือหลายเถอะ
สู่เจ้าบ่ได้หรอ
มาลุ้นรางวัลกันเลยจ้า
เพราะว่าของเจ้ามันไล่เงาเด้
กระสางของเธอน่ะมันจุ่มกันอยู่มันอาจได้หลายก็ได้
มันจุ่มอยู่เหรอ
ของไผ่ก่อนจ้าของ
จ้า ของคุณแปรจ้ะ
ยายแปรจ้ะ
ของคุณแปรเยอะกว่าอยู่แล้ว
2 4 6 8 10 12
สูสีว่ะเขาว่า
4 16 18 20 22 23จ้า โอเค23จ้า
ของเลียดน้อยกว่าอยู่แล้ว
ของทองเลี่ยนจะได้เท่าไหร่
ไม่ถ้าอะไรที่ยังไม่นับอะเธออย่าเพิ่งการันตี
2
มันหน่อยอยู่
4 6
เนี่ยน้อยแค่นี้ก็รู้แล้ว
8 10 12 14 16
แพ้คุณแปรค่ะ
18 จ้ายายแปรชนะค่ะ
ไม่เป็นไร
จ้าไม่เป็นไรอ่ะสำคัญนี่มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยมันได้แต่นี่
พี่ แข่งกันเป็นเอ็น
เดี๋ยวก็รู้
เป็นเอ็นข้อ
ว่าจะได้เท่าไหร่
เดี๋ยว มา ขอให้มันขอให้มัน
ตาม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 พันพันพัน
ได้
พันพัน
พันมา พันมา
ยังล่ะ
พัน
พัน
พัน 1,020 บาท
20 บาทค่ะ
โอ้ย
มาเยเลียนจ้ะ
รอบนึงข่อยก็บ่มั่นใจปานนั้นเด้เดี๋ยวไปเรียน
พัน พันมาพันมาพันมา พันมาพันมาพันมา
มาแล้ว
20 บาทโอ้50 บาท
50 บาท
ไปเถอะเธอได้
สิทธิ์น้องครั้งสุดท้ายเอาให้ได้นะคะ
สิทธิ์พี่ได้ 50 บาท
20 บาทบ่ได้ขาดดีๆอย่าให้กรรมการได้กินเลี้ยนพันมาเลี้ยนพันมา
เด็กข้า ป้าป๋อง
เอาเอ็ดเอา
พันมาแล้วนี่อย่าให้กรรมการเลี้ยนเชื่อไว้ท้องเลี้ยนเชื่อไว้คอยสิเลี้ยงเจ้ามือแรงให้มันมา500ให้มันมา1,500จอดพันจอดบ่ได้จักบาท
มา